นี่ค่ะใบเสนอราคาของทั้งห้าบริษัทแต่คัดกรองมาอย่างดีแล้วค่ะ
อ่ะงั้นช่วยพี่ดูแล้วกันนะ หกแสนบาท เอาไปทำฮวงซุยเถอะยะ
หนึ่งล้าน ได้แค่ที่ยืนกลางแขนเท่านั้นแหละ อันนี้ สองร้อยล้าน ได้ที่ยืนกลางขาเพิ่มมาอีกหน่อยละกัน
ส่วนนี้อ๋อ ห้าร้อยล้าน ฮัลโหล ได้แค่ห้องน้ำปะ
ห้าพันล้านบาทถ้วน
โหเยอะมาก นี่ที่เราแพงขนาดนี้เลยเหรอคะ
ที่ไหนให้ราคานี้คะพี่ทิพย์
ซุปเปอร์แมนเดเวล็อปเมนต์
ฮะ
ฮะ ร้องทำไมแต๋ว
คุณทิพย์อ่านชื่อบริษัทผิดหรือเปล่าคะ บริษัทที่เสนอราคาให้ ห้าพัน ล้านบาทเนี่ยคือเชอร์โดเอสเตทนะคะ
ที่แต๋วฉันไม่ได้ตาถั่วนะแค่ตายาว ดูยังไงมันก็ไม่ใช่เชอดงเชอโดอะไรนั่นนี่ไงซูเปอร์แมนเดเวล็อปเมนต์เอ้า
เดี๋ยวค่ะ เอาจริง เธอรู้ได้ไงอะว่าใบเสนอราคาราคาเท่าไหร่บ้างมีที่ไหนเธอแอบเปิดดูราคาเหรอ
ค่ะ คือแต๋วแอบดูนะคะเพื่อที่จะ make sure ว่ามันไว้ใจได้ไงคะ อย่างที่คุณทิพย์สั่งไว้อะค่ะ แต่ว่าแต๋วจำได้เลยนะคะว่ามันไม่มีบริษัทชื่อซูเปอร์แมนอะไรนั่นนะคะมีแต่เชอร์โดเอสเตทนะคะที่เสนอราคามา ห้าพัน ล้านบาทอะค่ะ จริงๆค่ะ
อ้าวถ้าอย่างนั้นแล้วอีซูเปอร์แมนนี่มันเหาะมาจากไหนเลยยะ
แต๋วขอใบเสนอราคาก่อนนะคะเดี๋ยวแต๋วจะโทรไปเช็คให้ค่ะว่าสรุปเนี่ยราคาเท่าไหร่กันแน่เนาะ
หยุดค่ะ ที่แท้เนี่ย ที่เธอปลอมตัวมาเป็นแต๋ว เพราะว่าเรื่องนี้เหรอชแตม
เชอแตม
ค่ะ จริงๆแต๋วเนี่ย คือคุณหนูชแตมลูกสาวของพลเอสเตท แล้วลุงบุญชูคนนั้นที่เราเจออะค่ะ จริงๆคือเจ้าสัวจอมพลทรัพยานันท์ นี่รู้มาสักพักแล้วล่ะค่ะว่าแต๋วปลอมตัวมา แต่เห็นอ้างว่ามาทำงานที่นี่เพราะว่าผิดใจกับพ่อ ที่แท้ก็เรื่องนี้นี่เอง แล้วก็อีกเรื่อง เธอเนี่ย เสนอให้พี่ทิพย์กับพี่ไทยเอาผู้ชายเข้ามาในบ้าน แล้วเรื่องมันก็วุ่นวายบานปลายทะเลาะกันจนมาถึงตอนเนี้ย จริงๆแล้วเธอเข้ามา เพราะว่าหวังฮุบที่ดินของเราตั้งแต่แรกแล้วใช่ปะ
ไสหัวออกไปให้พ้นจากบ้านของฉันนังแต๋วแล้วไม่ต้องกลับไปเหยียบที่นี่อีก
ไม่ต้องเข้ามาเลย พวกฉันไม่อยากเห็นหน้าเธออีกแล้ว
พังหมด ทุกอย่างพังพินาศหมดแล้ว
ก็ได้แต่แอบแอบหวังใจไว้เธอโสดหวังใจไว้เธอโสด ต้องมีสักทีต้องมีวิธีให้เธอบอกคำว่ารัก หวังใจไว้เธอโสดโปรดมองตรงนี้ ยังมีคนอยู่ทางนี้นะเธอฉันวางอยู่ แค่อยากจะเป็นแฟนให้เธอเท่านั้นเอง